สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง verb นะครับผมไม่ใช่สิ word ปัญหาเรื่องคำศัพท์ ประโยค อะไรอะ การแปลความหมายมั้ง แล้วก็ชนิดของคำอะไรพวกนี้นะครับในภาษาอังกฤษ ซึ่งบางคนอาจทำ vocabulary bank อยู่บางคนอาจจะทำรายงาน หลายๆคนนะครับ ก็วันนี้จะมีเว็บมาเสนอนะผม เป็นเว็บที่หลายรูปแบบเลยนะครับ ก็คือ เดี๋ยว โอเคครับ เว็บนี้ เอ้ยไม่ใช่ นี่ เว็บนี้นะครับ เข้าไปโหลดกันได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไป ลงไว้ข้างใต้ วิดีโอแล้วกันนะครับผม ก็เป็นเว็บที่โหลด เกี่ยวกับคำเกี่ยวกับ O-NET นะครับผม ก็พอโหลดเสร็จแล้วพอเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เลื่อนลงมาสักนิดครับ จะเป็น คำศัพท์ระดับชั้นต่างๆนะครับ ก็นี้ก็เป็นของม.6 นะครับผม ก็มีตั้งเยอะแยะนะครับ นะ นี่ครับ ลองเอา Alice นี่ตรอกจะมีไหม บางคนนะครับไปแปลจาก Google นะครับ ก็ได้ครับ ก็ถ้าแปลเป็นบางคำครับ ก็แปลจาก Google ได้นะครับ ตรอกซอยอะไรพวกนี้ แต่ถ้าแปลเป็นประโยคก็ยากอยู่นะครับ แบบประโยควลีประโยชน์ประโยคสแลงอย่างเงี้ย Google แปลมั่วครับ นะ แปลนรกเกินไปนะครับ ก็เลยมีเว็บหลายเว็บนะครับ ก็เช่นเว็บนี้นะครับ ก็เป็นเว็บ หาคำศัพท์เหมือนกันใส่คำศัพท์ไป เดี๋ยวก็เอาลงไว้ที่ใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วดึกก็มีภาษาอังกฤษซึ่งอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องออกมา เราอยากเห็นประโยคก็กดที่ see in a sentence นะผม ก็จะเป็นการไปดูประโยคกัน เราอยากรู้ว่าไอประโยคเนี้ย มันใช่แน่เหรอ แน่ใจนะว่าได้ก็ก๊อปมาสักประโยคครับ ที่คุณคิดว่ามันใช่นะผม เราวางไป ถัดไปไปที่ประตูแล้ว มันก็ไม่แน่ครับ ดังนั้นก็เลยมีอีกเว็บหนึ่งครับ คือเว็บนี้อันนี้คนไทยแปลเองครับผม ก็เอาคำว่าเอลลี่เหมือนกันนะครับ วางไปตึบ ได้ทั้งความหมายนะผม แล้วก็ตัวอย่างประโยคนะผม โอเค เอามาสักอันนึง โอ้ยก๊อปยากจริง แล้วก็ลองมาแปลดูครับ มองออกไปสำหรับขั้นตอนของ อะไรวะเนี่ย จงมองออกไปสำหรับเซฟดักอะไร น่าจะเป็นวลีมั้งเนี่ย เอ้ย หรือว่าเป็นคำแสลงวะ ไม่รู้ว่า โอ้ย เราก็ไม่ใช่เก่งอังกฤษอะไรเยอะแยะนะครับ หรือว่าซอยนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นสิทธิของเขาขึ้นซอยก็แอบว่า อะไรอะ มันเป็นสิทธิซอยนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาอะไรประมาณนี้มั้งครับ ก็พยายามหาหลายๆเว็บดูครับ ใครเจอเว็บเยอะกว่านี้ก็เอามาแบ่งกันได้ครับผมนะ ตืดก็มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วมั้งนะก็กดดาวน์โหลดเลยครับ พอมันดาวน์เสร็จ นะ ส่วน คนที่อยู่ห้องเดียวผมนะผมก็อยากให้ ใครที่จด ข้อ1 ถึง 4ในวินนะผมทันนะครับ ก็มาแชร์บ้างครับนะ ผมก็ยังแชร์เว็บเลยเนี่ย แชร์ไปเยอะแล้วด้วย ดูครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย มีอะไรครับ ไม่รู้ครับ เนี่ยครับ แชร์ไปแล้วครับ นี่ครับ ไม่ใช่ ไม่มีดีกว่า อ๋อ นี่ไง อันนี้ข่าวครับ เป็นข่าว ข่าวเกี่ยวกับ ที่ทำให้ผมต้องมาทำ ที่ทำให้ผมต้องมาอัดวิดีโอตอนนี้ครับ นี่คือข่าว ไปฟังกันได้ครับจาก YouTube ครับ พิมพ์ว่าข่าวจากอันนี้ครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมั้ง ไม่มีละ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม outradio.com นะผม โปรโมทสักหน่อยนะ ก็ผมจัดทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนะผมก็ มาฟังกันได้ครับ มากดไลค์บ้างนะครับ อันนี้ผมกดไปแล้วนะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรละ หรือเปล่าวะ โอเค ไม่มีอะไรละ โอเค จบครับ